ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องรักต่างวัยเพิ่นกำลังย่างมาเพิ่นไป สอนปลาทั้งคนพ่อเด่นบ่ได้ไปถ่ายถ้ำเนาะ เพิ่นกำลังมา ครับเบิ่งดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกนี้หยังเนาะนี่เนาะ ดอกไม้ป่าพี่น้อง ครับสวยงามครับพี่น้อง ไม้ป่า ชมบรรยากาศพี่น้องชมบรรยากาศดีๆ <laughs> ได้หยังวะ
ได้ปลาจุกนึง
โอ้
ปลาก้อนแก่ย่างแก่
โอ้
เอามา
มาแม่ ได้ รถเจ้าความได้
พี่น้องแดดกำลังออกชมบรรยากาศสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืมยังนอกก็ตายเบิด
มันโดนเด้อ มันได้ นี่ก็ หวดขา
ปลาเข็งปลาโปดเพิ่น
เออ
ปลาคอใหญ่แล้วบ่ฮ้อง
<laughs> ปลาอยู่ไสเราฮู้จักเบิดพี่น้อง
ปลาเข็งแล้วฮ้องอยู่ตาโกน
ปลาเค็งปลาเค็งติยาย
แล้วมักไป
คันปลาคอนี่เงียบๆมันบ่ย้านคนไปเอานำ
อืม
มิดซิลิ
อืม
<laughs>
เชียงรายมันมัน
ยายจันลาอันนี้ยายจันลาฝากหนึ่งยายจันลาฝากสองยงเทียบ
อืม
ลูกสาวเพิ่น
ยาเลย ไปขึ้นไป
เป็นบ่าวแล้วยังยากอยู่
ขึ้นโลดเลย ขึ้นเหยียบโลดเลยมันเป็นตัว
ไปขึ้นไป
ไป
เออ
อืมเหยียบไปแบบนี้มันสิไปเออสิเนี่ยเหยียบ เออ
ไป
โอ้เกลียดครับ
แดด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  แดดฮ้อนแดดฮ้อน
แล้วคันนี้กินมากๆบ่เป็นเอาเอาเออเชื่อใดเชื่อนั้นมันบ่กิน
มันนั่งเบิ่ง
อ้าปากซีวีอยู่นี่แหละ
มันนั่งเบิ่ง
เป็น
บ่น่ะ
บ่เคยกินเด้ ไปไปต่อพี่น้องบาด บรรยากาศมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้พ่อเด่นถ่ายหมดมือเลยเด้อมื้อนี้ เออ เพียงบ่ขึ้นรถก็บ่กินด้วยล่ะ กินหมด
ไม่หน่อย
กินมื้อกึกๆเลยอื่นกึกๆเลย กินหมดเออบ่หมดเออ
ลง
ฮะ
ลงเหรอ
ฝนตกว่าซั่นว่าตกได้แดดเปรี้ยงๆอยู่พุ่นน่ะ
ได้ได้
แดดก็ดองว่าฝนสิตกอยู่นี่
ไปลง
เกี่ยว มันสิตกอยู่ว่าฝน
ย่างมากเลย
คือว่าฝนสิตกซั่นน่ะ
อืมป้ามีบ่ได้ไปพัดบ่
เพิ่นเห็นน้อง
บ่อนบ่อนนี่บ่อนเฮาเคย
เอ้ยเคยเอาบ่ทุกวัน
เพิ่นเห็นน้องอีกแล้วพี่น้องเออ น้องอีกแล้วเห็นน้องหม้องใดก็จอดหม้องนั้นละเออขี่ไปเรื่อยๆใกล้ยมนใกล้หนทางเนาะ
ไหน บ่เคย
มันใกล้หนทางมันบ่ได้ ย่างเข้าไปลึกนะ
เชิญที่เขาทับ
เออ
แล้วบัดนี้ไอ้
สิทันเขาบ่
สิเอาอีหยังใส่บัดนี้เอาเอาอีหยังสาคันบ่เอากุ้งใส่ถังเอาน้ำใส่อีก
สิสานี่บ่
เอ้ย
มันสิสาน้องนี่
จำสายคือดังเขียวไม่เป็นหยัง
โอ้ คือส่งมีแต่แม่ บุบะบุบะแท้
อืม
ปลาน้อยบ่
อืม
ปลาน้อยปลาใหญ่
พอดีพ่อก็เล่นลง
นั่นน่ะ
โอ้บืนละบืนละมันจะเสียกินโคตร
โอ้ ส่งคือแล้วเว้ยส่งคือแล้วเว้ย
อย่าห้องได้
เอ้า <laughs>
มึงบืนมึงบืน มึงบืนปลาดุกบืนมันฮ้อน
ถ้าท่วงแล้วบ่ได้เด้ ผู้
มันฮ้อน
บ่
ใดห้อยห้อยเขากัน
มันบืน
ไม่ใช่ละแม่ตายให้เจ้าดี
คั่ว
นี่เด้นี่เด้เห็นไหม
ใต้ท่อ
มันจะเข้ารูเตี้ยมันเข้ารูแล้ว
เออปล่อยก่อนจังวะ มาตกก็มี
เออ
โอ้เพิ่นนี่ตั้งขวางเนาะ
เพิ่นเขา
หาเข้าหูคือกบคือเขียด
ว่ามันก็ย้านกันเนาะ
โอ้ยเขาจนเปลี่ยนหมดพี่น้อง
เฮ้ยอยู่ลืมฮะ
อย่าลืม
จบมีอยู่
ป่าบ้านไหนสิอัน อยู่อยู่ซื่อเนาะ
มันเบิ่นหนีนั่นแหล้ว
มันก็ย้านเนาะ
มัน
เออ
เอาดิ
หอน
มันฮ้อนเนาะ
อย่าบอกอ้วน
พุ่นน่ะโอ้ส่งคืออยู่พี่น้องป่าน้องนี่
มาคนมาเอาแล้ว
เออเอาบ่หมด
เอามันเอาบ่เบิด
อืม
มันอยู่ในรู
มันอยู่ในตม ตมในรู
รูมันอยู่ในรู
เที่ยวนั่งห่มเด้อลูก
ไหนอยู่ไส
นั่งห่มเด้อ
อันเด้หูอันเด้อันเด้หูอันเด้ลืม
ลืมนี่บ่
เออ อ่าอันหนึ่งหัน
มันสิมีหลายตัวนี่ง่ายขึ้นบ่ได้บ่
เออหาตัวหนึ่งเอออะไรมันขึ้นไปอีกแล้ว
นั่นขึ้นไปอีกแล้วน่ะ
เอามาแม่วิ่งเอาวิ่งมาแม่เอาวิ่ง
ตัวนึง
เอา
มาแม่
คือบ่เอาแนวใส่รถ
เอาแนวใส่ค่ะ แนวใส่
เร็วแท้
เร็วแท้มันกลัวหดกบหดเขียดอยู่
ฮะ ตั้ง
ฮะ
งัดท่อขึ้นแล้วจังวางลงใหม่บ่ได้บ่ มันเบิ่นเบาๆติ
ยันทับป่ามันตาย
เออ
นี่กันนะ
ปลาดุกน้อย
ปลากั้งนี่ต้องได้ฆ่าได้ปลากั้ง
มันเป็นหยัง
มันที่เงี้ยวใส่หมูตายเบิด
เอ้าแม่นติ
โอ้ยเด็ก ได้คือเก่า
เออ ปลากั้งเหี่ยวสิหมูตายติยาย
ตายทะเลพิษมัน
โอ้หัวแต่ได้ยินนี่เด้อ
โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้วเนาะ
จำไว้เด้อพี่น้องจำไว้เด้อ
อย่าไปขังใส่หมูเลยตายปลาเงี้ยวมันนี่พิษคือหยัง
เออพอเด่นหัวแต่ได้ยินเด้อบัดนี้จำไว้พี่น้อง
ปลากั้งอันนี้ต้องได้ฆ่า
ปลากั้งนี่ต้องได้ขา
เวลามันเต้นขึ้นไป ปลาข้อน้อย
พุ่น วืนขึ้นไปพุ่นพี่น้องปลาคอน้อย
ยางมันก็บ่แห้ง
เพราะว่ามันนั่นเหี่ยวสิหมูมันตายว่าซั่นมันยายว่า พอเด่นก็หัวแต่ได้ยินนี่ล่ะ งัดเอาน้ำไตทอยล่ะพี่น้อง
ยังตาย
เทิงแดดเทิงบด
ปลาลู
ปลาลู
ไปอีกแล้ว
โอ้ยยายห้องน้ำตื่นบ่ได้ ไป ยายห้องน้ำปลา ตัวน้อยๆ
จัง
ต้องหาไม้งัดหาไม้งัด
เดี๋ยว
ไม้งัดพอพ่องๆขึ้นจักหน่อยนี่อันแนวห้องไว้
มันอยู่ไส
ห้อยห้อยมันเบือนจนว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้ว
เออ
เสียมเกี่ยวเสียมมาให้ดู
เสียเสียมาเสียมาเสียมา ไอ้เชี่ยวตัวบ้วนเสียมาหูจักเสียมา
นี่ เก่งจัง
เออทำดีๆเลย
เออ
บ่ถึงสตากับปลาดุกหั่น
มึงอย่าพาบอก ไปฉีดยาบาดนี้หมอว่าจะฉีดแก้ปวดหรือจะฉีดถอนพิษ
อันนี้
เรียกพ่อแม่ฉีดอะไรกัน
ฮะ
เรียก
มา
เสียที่ด่าหมอ
ผู้ใดซื้อเตี้ย
ด่าหมอ
ผู้ใดซื้อเตี้ย
พี่
เตี้ยนี่ว่าเตี้ย มีสองซื้อพุ่นตัวนี้ เห็นบ่ เพิ่นจะเอาปลาดุกหน่อยเด้อพี่น้องมันหมุนเข้าไปในนั้น
หาเอาตามคลองจังซี่แหละบ่ต้องเข้าทุ่งใน
อืม
ตามคลองเมื่อเลย เพราะว่าอย่าง
เมื่อเฮือน
ข้อน้อยมันหลาย
พ่อองใดก็จอดหม้องหันแหล้ว
โอ้ เขาคักหลายเด้อ
อืม
หันใจบ่ออกก็ตายก่อน
คือว่ามันหมุนตัวมันนั่น อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
เออ
ถ้ามันมีน้ำเมือก ถ้าบ่มีน้ำเมือกมันตาย
เออเจ้าว่าหันใจหม้องใด
สร้างเอาหมกจกอันนี้มานะอ้วน
มาชมชีวิตรักต่างวัยเพิ่นหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นไทยใส่เสื้อตัวเก่าก็คือมือเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อพ่อเด่นอัปโหลดไปหลายตอนพ่อเด่นเฮ็ดเป็นหลายตอน
ปลาหลุด เต้นนี่คือกันกับปลาข้อเนาะ
ปลาคอน้อยห้อยคนมาเอาเทื่อหนึงเด้อเพิ่นเอาบ่หมด
เออน้ำมันไหลเขาเอาบ่เบิดบัดนี้เขาเป่งมาอีก
อืม ขุดปันเอาขุดกบเด้
แล่นเข้าลูกจนเบิด
อืม
หัวมันย้านเนาะ
<laughs>
ปลาหัวดี
ปลาหัวดี
ว่าซั้นเขาสินิยมกินปลาบ่ซั้น
นั่นสิว่าหัวดีบ่ติกินปลาแล้วหัวดีบ่ติ ก็ย้อนปลาอันหัวดีนี่แหละมันว่า
บ่ต้องฮู้มัน
อืม
โอ้คือมีหลายรูแท้
เออเข้าไปในหูบ่
แม่หูปลาดุกเลย
พ่อเด่นงัดได้บ่นี่
เออ
งัดช่วยกันได้บ่นี่
งัดลงพุ่นบ่
แม่น งัดตั้งก็ได้
งัดตั้งลองดู
เอาสลิงออกได้ เอา
น่าสิได้อยู่นะ
เออ เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสาม โอ
โอ้โห้บ่ติง
ปัดบ่ติงเลย
ขี้ตมดูด เอาขุดเอา
เธอผู้ใดบ้านเบาให้นี่ซ้อนนี่ พุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ขี้หินกับหินทราย เครื่องเหล็ก
เยอะแยะแยะขายมือ
เอ้ย หาขวน ก็นึกว่าปลา
อืม นี่หยัง
เออโถ่
โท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 ปลาตอดบ่
อีปู
อีปู <laughs> ปูก็มี
เอาอ้วน
ปลูปลูปลู ปูนาปูนา นอกจากสิไงไปทั้งนั้นล่ะ ด้ามนั่นไง ตายแล้ว อึ๊บ
มักยกพ่อเด่น
ไปดู เออ
เออมานี่
ต้องเอาด้ามเสียมเฮาแม่นเนาะมางัด ด้ามเสียมหนาๆนะ
อ๋อ ขี้แตกหมดแล้วบ่
ครับพี่น้องชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้อีปูคือหลาย
สวัสดีครับ
เอาเมื่อ